สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปังค่ะ
อายค่ะ
วันนี้ EV Girls นะคะ ได้รีวิวรถก็ออกมาสักพักแล้ว แต่ว่ายังไม่ค่อยมีใครรีวิวตัวนี้ก็คือ Volvo XC40 ตัว Single Motor เนาะ
ใช่
ก็คือก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวตัว Twin Motor ไปแล้วแหละ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นตัว Single Motor ที่เขาปรับราคาลงให้มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้น เราก็เลยแบบ
ใช่
เอ้ยอยากลองเอาคันนี้มาขับดูซิว่าเทียบกับตัวนู้นแล้วมันจะแตกต่างกันยังไง
แล้วคือไม่ได้ลดราคาลงแบบนิดเดียวด้วยนะ ลดไปตั้งเจ็ดแสนทุกคน
ใช่ คือถ้าเทียบกันอะตัว Single Motor จะอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท
อืม
ส่วนตัว Twin Motor จะอยู่ที่สองล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท ซึ่งรุ่น Single Motor อันเนี้ยเขาจะเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง เพราะว่ามันมีมอเตอร์แค่ตัวเดียวเนาะ จะอยู่ที่ล้อหลัง แต่ว่าถ้าเป็นตัว Twin เนี่ยก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเลย ถ้าใครอยากดูคันนั้นแบบเต็มๆ เราเคยทำรีวิวไว้แล้ว แต่ว่าจะเป็นรุ่นของปีเก่าไม่ใช่ของปีปัจจุบัน
ถูกต้อง
แต่อันเนี้ยคือปีปัจจุบันรุ่นซิงเกิลที่ขายเลย ถ้าใครแบบกำลังเล็งๆคันนี้อยู่แล้วอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็รอดูคลิปนี้กันได้ เดี๋ยววันนี้เราจะขับจากกรุงเทพไปที่ชลบุรีต้องขับไป หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตร แบตเราตอนนี้เหลือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ สามร้อยห้าสิบ
ใช่
กิโลเมตร ก็รอดูว่าถ้าเราถึงแล้วแบตจะวิ่งได้อีกเท่าไหร่ จะคลาดเคลื่อนแค่ไหน มาเริ่มที่การขับขี่กันก่อนเป็นยังไงบ้างคะ feeling
ความรู้สึกมันจะเหมือนเดิมเลย เหมือนตอนขับ XC40 พวกทัศนวิสัยเนี่ยดีมากๆเลย คือมานั่งคันนี้ที่ไรไอจะรู้สึกว่าเป็นคนสายตาดีเจ คือแบบว่าด้านข้างมองเห็นทุกอย่างเห็นชัดหมด โดยเฉพาะกระจกหลัง
กระจกมันโปร่งเนาะรอบๆ
ใช่รอบทิศทางคือเห็นหมดเลย ส่วนพวงมาลัยของคันนี้นะคะ feeling คล้ายๆเดิมเลย Volvo เขาจะมีความแบบเบาๆนิดนึงอะเราเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ย ถ้าใช้ความเร็วที่มากอะจะมีความโยนโยนนิดนึง แต่ว่าถ้าแบบเปลี่ยนโดยที่วิ่งไม่เกินประมาณ หกสิบ อะไรเงี้ย คือจะไม่ค่อยโยน คือจะเปลี่ยนได้แบบฉุบฉับอยู่นี่ มีความคมอยู่นะ พวงมาลัยเขาจะปรับได้สองแบบก็คือแบบ firm ขึ้นกับแบบธรรมดาคือค่อนข้างน้อย
คือที่ไอขับมาตลอดอะเป็นแบบ firm เดี๋ยวเราลองปิดให้มันไม่
ใช่
firm
เนี่ยไอแทบไม่รู้สึกเลยอะพี่บัง
หรอ
ใช่ อาจจะเพิ่มวงขึ้นมานิดนึงใช่
อ่ะอันนี้กลับมา firm เหมือนเดิม รู้สึกหนักขึ้นหน่อยไหม
หนักขึ้น
นิดเดียว
นิดเดียวแบบพี่ปังมาเปลี่ยนให้ไอตอนที่ไอลงไปจากรถเนี้ยแล้วขึ้นมาไอไม่รู้นะว่าจะเปลี่ยนเป็น
อืม
firm หรือว่าเป็นธรรมดาใช่
จริงเหรอ
คือคือจับยากมากถูกต้อง
ดูไม่ออก
ช่วงล่างของคันนี้นะคะ จะรู้สึกว่ามีความนุ่มนวลแต่ถ้าเทียบกับตัว C40 แล้วกันถ้า C40 จะมีความ
อืม
firm กว่า แล้วก็ดูสปอร์ตกว่า
แต่นิดเดียวนะ ไม่ได้ต่างกันมากนะ
ใช่ แต่คันนี้คือจะมี character ของความเป็นผู้ใหญ่ด้วยความที่รูปทรงด้วย แล้วก็ความนุ่มนวลของเขา คนอาจจะคิดว่าแบบว่าแรงม้าลดลงไปครึ่งหนึ่งอ่ะ มันจะแบบไม่แรงหรือเปล่า แต่เอาจริงคือแรงนะ คือเหยียบปุ๊บก็ยังไปอยู่อัตราเร่งดีเลย
ซึ่งรุ่น Single Motor อันเนี้ยแรงม้าเขาจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบแปด แล้วก็แรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่วนอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยคันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม วินาที แต่ตัว Twin Motor เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดแปด วินาที สี่ร้อยแปด แรงม้า แล้วก็แรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร แบบต่างกัน
อืม
สอง เท่าเลยอ่ะ
ใช่ แต่ความรู้สึกอายคันนี้ก็แรงเพียงพอแล้วอ่ะพี่ปัง ถ้าสมมติเราวิ่งในเมืองหรืออะไรเงี้ย
อืม
พอดีมือพอดีเท้าแล้วอ่ะ
ใช่ คือนั่งมาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอืดหรืออะไรนะ
ใช่
คันนี้จริงๆแล้วถ้าชาร์จเต็มใน spec sheet เนาะเขาบอกว่าจะวิ่งได้
อืม
ห้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร แต่ว่าเป็นมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ซึ่งตอนนี้แบตเราอ่ะ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ สามร้อย ห้าสิบ กิโลเมตร ก็คิดว่าถ้าสมมติเต็มร้อยอ่ะ ก็น่าจะยังวิ่งได้ไม่ถึงระยะทางตามที่spec sheet บอกอยู่ดี เพราะว่ามันเป็น เอ็น อี ดี ซี เนาะยังไงมันก็คลาดเคลื่อน
ถูกต้อง
แต่เนี่ยเราวิ่งมาเกิน สี่ห้า โลแล้วนะ ระยะทางไอ้สามร้อยห้าสิบ มันยังขึ้นเป็น สามร้อยห้าสิบ อยู่เลยอะมันยังไม่ลดลงเลยอะ
ใช่เหมือนเปอร์เซ็นต์เขาลดนะแต่ว่าระยะทางเขาไม่ลด
คือระยะทางที่ขึ้นตรงเนี้ยพี่ว่าเขาปรับตามการขับขี่ของเรา ถ้าเราขับขี่ดีอะระยะทางมันก็น่าจะปรับให้แบบวิ่งได้มากขึ้นเหมือนกัน
ซึ่งคันนี้นะคะ ปรับความหน่วงได้ ใครอยากใช้ก็เปิด ใครไม่อยากใช้ก็ปิด แล้วก็มีแบบ auto ด้วยนะ เมื่อวานไอลองใช้แบบ auto มาแล้ว ไอสังเกตเองนะว่าสมมติว่าแบบเราขับทางยาวๆตรงๆที่ไม่มีรถเยอะอะอันนั้นอะรถเขาจะเปลี่ยนเป็น auto แล้วเหยียบไปปุ๊บใช่ไหมรถมันจะไหลแบบเหมือนทุ่นแรงเราไปอะเออน่าจะเหมาะกับการขับทางไกล
อืม อืมอืม ก็คือบางทีก็หน่วงบางทีก็ไม่หน่วงขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ของเรานะตอนนั้น
ๆใช่ถูกต้องแต่ถ้าเราเปิด on ปุ๊บเนี่ยการหน่วงของคันนี้คือเขาจะหยุดแบบกระทันหันทันทีมีความกระชากนิดนึงแต่ถ้าเราปิดปุ๊บก็คือเหมือนรถสันดาปทั่วไปเลยคือจะปล่อยแล้วก็คือไหลไหลไหลเลย
ส่วน feeling การนั่งคันนี้นะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลย เราเคยรัก Volvo XC สี่สิบ กับ C สี่สิบ ยังไง คันนี้ก็คือเป็นแบบนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ชอบ Volvo เสมอเลยคือ ต่อให้คนขับจะขับแรงหรือว่าขับไม่แรงอะแต่ช่วงล่างมันโอเค มันไม่ได้นิ่มจนเวียนหัว แล้วมันก็ไม่ได้แข็งจนเรารู้สึกว่านั่งไม่สบายอะแล้วเบาะอันเนี้ยมันเป็นเบาะที่เหมือนจะธรรมดานะ แต่ว่ามันนั่งแล้วมันก็เอ้ยสบายดี แล้วก็เป็นปรับไฟฟ้าด้วย อันนี้ชอบมาก แล้ววัสดุ Volvo อ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาแบบรีไซเคิลซะส่วนมากเนาะทั้งกำมะหยี่ด้านข้างประตูหรือว่าตรงผ้าที่ทำเบาะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่ทำรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อรักโลก
อืม
แต่ว่าเป็นการแบบใช้วัสดุที่มันรักโลกด้วยจริงๆอ่ะดีไซน์ภายในอ่ะคือทุกอย่างมันจะคงเดิมเลยนะ
อืม
มีแค่อย่างเดียวที่เปลี่ยนจากตัวเดิมก็คือตรงคอนโซลเนี้ยปกติเขาจะเป็นแค่แบบลายๆเฉยๆใช่ปะแต่อันเนี้ยเขาปรับมาเหมือนตัว
อืม
C สี่สิบ ที่พี่ชอบที่มันเป็นคอนโซลแบบเรืองแสง คือถ้าตอนกลางวันอ่ะ
อืม
มันก็จะเป็นแบบ interior สวยๆ เป็นลายๆเฉยๆเนี่ยแหละแต่พอตอนกลางคืนปุ๊บจะเห็นเลยว่ามันเป็นเรืองแสง
ใช่
โดยที่เราอ่ะไม่ต้องมีambient ให้แสบตา อันเนี้ยคือเหมือนแบบเราตกแต่งกำแพงห้องด้วยแบบผนังเรืองแสงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือสวยมากทุกคน
ใช่นี่ยังประทับใจไม่หายมันว้าวกว่าตอนกลางวันมาก
คือพี่อะตกหลุมรัก C สี่สิบ ตอนนั้นเพราะว่าขับตอนกลางคืนนั่นแหละ
เออ
พอคันนี้เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรุ่นแบบเรืองแสงหมดแล้ว ทั้งตัว single motor แล้วก็ twin motor เลย
สวยชอบ
ส่วนจังหวะตอนที่ไอเข้าโค้งอันเนี้ยตัวโยนไม่โยนขึ้นอยู่กับการขับขี่เหมือนกัน
ใช่
คือไม่ใช่ว่าแบบว่านั่งสบายจนตัวไม่โยนไม่รู้สึกเลย คือถ้าเลี้ยวแรงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกได้
อืม คือถ้าเข้าโค้งในความเร็วที่สูงอ่ะก็มีความโยนโยนนิดนึงนะ
อืม ใช่ด้วยความที่รถมันเป็นทรง เอส ยู วี แหละก็ไม่ควรแบบว่าขับซิ่งมุดมุดอะไรมากอะเนาะ
อืมคันนี้คือเหมาะกับสายครอบครัวดีกว่า
ใช่
แต่ถ้าใครแบบอยากซิ่งจ๋าๆไป C สี่สิบ ดีกว่ามีความ firm กว่าแล้วก็ดูทรงสปอร์ตวัยรุ่นกว่า
อืม ใช่หรือว่าถ้ายังแบบยังชอบดีไซน์ของเอ็กซ์
อืม
ซี ชอบ เอส ยู วี ก็อาจจะต้องแบบเป็นตัว Twin Motor ไหมอันเนี้ยถามว่าแรงไหมคือแรงแล้วนะ แล้วยิ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าด้วยแล้วอะเราเหยียบเขาก็พุ่งแล้ว
อืม
ส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยของคันนี้เนาะแน่นอนว่า
อืม
Volvo เขาขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยอยู่แล้ว อันเนี้ยตัว
ใช่
Single Motor ก็จะได้ระบบต่างๆ พื้นฐานที่ควรจะได้เลย Blind Spot มีมาให้มีเตือนการชน
อืม
มีเตือนออกนอกเลน แล้วก็มีแบบว่า lane keeping รักษารถให้อยู่ในเลนอะไรอย่างนี้ เซ็นเซอร์รอบคัน มีกล้องรอบคัน เวลาถอยจอดอะไรเงี้ยก็สามารถเปิดกล้องได้ มีช่วยเบรก อันเนี้ยถ้าสมมติเราจะชนเด็กชนคนหรืออะไรเงี้ยมันจะมีระบบเบรกฉุกเฉิน แล้วก็มี Adaptive Cruise Control มาให้ อ่ะเดี๋ยวให้ไอลองใช้ดีกว่า
วิธีเข้าก็คือกดไปที่ด้านซ้ายของพวงมาลัยปุ่มตรงกลางเลยนี่
ซึ่งคันนี้พอมันเป็น adaptive อะเขาก็เลยควบคุมพวงมาลัยให้เราด้วยเนี่ย ถ้าไอไม่จับพวงมาลัยแล้วมีจังหวะโค้งหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเลี้ยวให้ด้วย แล้วก็รักษาความเร็วตามคันหน้าขับตามคันหน้าไปเลย เราไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่งอะไรเลย แต่ก็ยังสามารถเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วได้ สมมติว่าไม่มีรถอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วเราอยากให้รถเราแรงขึ้นเราก็สามารถเพิ่มความเร็วได้
ใช่ แต่ใดๆก็คือต้องจับพวงมาลัยไว้นะทุกคน ถ้าแบบเราปล่อยนานๆเขาก็จะเตือนแล้วว่าให้เราเอามือจับพวงมาลัยไว้
ใช่ แล้วก็เราสามารถแบบเพิ่มหรือลดระยะห่างจากคันหน้าได้นะ ว่าเราอยากจะห่างกี่คันหรือว่าใกล้กันกี่คันอะไรอย่างงี้ อ่ะแล้วทุกคนเห็นป่าว่าตอนนี้คือแดดแรงมาก แดดมันมาจากกระจกข้างหน้า เพราะว่าคันนี้ด้วยความที่เป็นรถ test เนาะเขาก็จะยังไม่ได้ติดฟิล์ม แต่ว่าซันรูฟข้างบนเนี่ยคือเขาแบบติดฟิล์มมาให้แล้วอะคือแดดมันลงมาแล้ว แต่ว่าซันรูฟเขาปิดมาแบบแนบสนิท แล้วก็คันนี้มีม่านบังแดดมาให้ด้วย เดี๋ยวเราลองปิดสิว่าท่ามกลางแดดที่รุนแรงตอนเกือบเกือบจะเที่ยงขนาดนี้
อืม
เขาปิดได้ทึบขนาดไหน ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะคะ อ่าคือถามว่าเงยหน้าเราเห็นพระอาทิตย์ไหมเห็นเป็นแบบลางๆ ช่วยกรองแสงได้ไหมช่วยได้เยอะมาก ไม่ร้อนนะ
ขับมาสักพักแล้วตรงคอนโซลเนี้ย เวลาแดดสาดส่องเนี้ยไม่ได้รู้สึกว่าสะท้อนตา
คือนั่งเราไม่ต้องหลีตา
เออด้วยความที่เขาเป็นสีดำด้วย
ใช่
ส่วนจอมาตรวัดของคนขับเนี่ย อันนี้คือมองเห็นได้ดีมากๆ เพราะเขาจะมีแบบคอนโซลหน้าเขาทำมาบังให้ตรงเนี้ยเห็นได้ชัดอะทุกคน แล้วก็ตรงกลางเขาจะมี
ใช่
map แสดงผลให้ในตัวเลย อันนี้คือเลิศมาก
ใช่ อย่างตอนนี้คือก็จะขึ้นให้เลยว่าแบบเราขับอยู่บนถนนเส้นไหนอะไรอย่างนี้
ๆ ใช่
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเปิดแมปของรถเองก็ได้เหมือนกัน อันนี้จะขึ้นเป็นแผนที่แล้วก็นำทางขึ้นทั้งจอกลางแล้วก็จอฝั่งคนขับเลย
อืม ใช่ เรียกว่าดูสะดวกมากๆ ก็คือคนขับก็ดูได้เองตรงนี้ได้ คนนั่งก็สามารถดูจอกลางแมปตรงกลางช่วยได้
ใช่ แล้วก็เมื่อกี้นั่งมาสักพักหนึ่งแล้ว เราก็เลยมีการฟังเพลงเนาะ จะบอกว่าลำโพงคันนี้ได้ของ
อืม
Harman Kardon ใช่ปะ
ใช
แล้วก็เสียงดีมากทุกคน
่
เราจะให้ฟังสักนิดนึงอันนิดนึง
แป๊บเดียว
I see a man topless, even a stick is gay.
เอ อ
Hugging my
เสียงดีไม่พอนะ เราปรับ
อืม
volume ได้แบบสะดวกมากเพราะว่าเขาเป็น่มือหมุนแบบ
ใช
manual
อันนี้ชอบเพราะอะไรเล่นเป็นดีเจได้ อ้าว สวัสดีค่ะ เห็นยังแล้วก็เบาเสียง
Your thunder, U K rapper,
สำหรับวันนี้นะคะ พบกับ
them, I don't swing with.
ดีเจปังอาย
I see a man topless, even a stick is
Volvo
I left them.
ส่วนแอร์คันนี้นะคะ ก็เป็นแนวตั้งแบบเดิมเลย ซึ่งอายอ่ะชอบมากแต่พี่ปังทำไม
ตาแห้ง ตาแห้ง พอมันตั้งอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราจะปรับให้มันลงให้ไม่โดนหน้าเลย ให้โดนแต่ตัว
อ่า
มันก็โดนตัวแล้วแหละ แต่ว่ามันยังโดนหน้าอยู่ แล้วก็ปังตาแห้งง่าย แล้วมันก็แบบโดนตา
แต่ถ้าใครขี้ร้อนแบบอายแล้วต้องการแอร์เย็นๆฉ่ำๆที่โดนทั้งตัวทั้งหน้าก็คือคันนี้เหมาะมาก
แล้วเผื่อใครยังไม่เคยลองเล่น Volvo ไอแอร์แนวตั้งตรงนี้เขาจะมีปุ่มๆตรงกลาง
ๆอืม
เราสามารถหมุนเปิดปิดความแรงลมได้
นี่ชอบนะความ manual นี้ที่เขายังเก็บไว้อยู่อ่ะพี่ปัง
ใช่ คือมันเป็นเอกลักษณ์ Volvo มากเลยไอแอร์แบบเนี้ย เมื่อกี้เผลอพูดว่า Volvo ไปหลายรอบนะ Volvo Volvo นะคะทุกคน
เดี๋ยวมีคนมาแซวอีก
ใช่ ถึงชลบุรีแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าตอนที่เรามาถึงอะแบตเหลือวิ่งได้อะสามร้อยกิโลเมตรทั้งๆที่ตอนที่เราออกมามันสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรมันหายไปแค่ห้าสิบกิโลเมตรแต่เราวิ่งมาแบบร้อยกว่าโลอะแสดงว่ารถเขาปรับตามการขับขี่ของเราไม่ได้แบบขึ้นเป็นตัวเลขแล้วเป๊ะๆขนาดนั้น
อืม อ่ะเดี๋ยวมาดูภายนอกกันหน่อยนะคะคันนี้คือมองเผินๆคือจะเหมือน XC สี่สิบ ตัวเดิมเลย
ใช่ แต่ว่าเขาจะมีสีใหม่มาสามสี อย่างคันที่เห็นอันเนี้ยมองเผินๆอาจจะเหมือนสีขาว แต่จริงๆแล้วเขาคือสี
อืม
cloud blue เป็นสีแบบว่าฟ้าอ่อนๆ แล้วจริงๆมีสีใหม่อีกสองสีคือจะเป็นสีเบจกับอีกสีหนึ่งเป็นสีเทา แล้วก็สีเก่าที่มีอยู่ก็คือจะเป็นสีขาวสีดำแล้วก็สีเขียว
อืม
แล้วมีหนึ่งสีที่หายไปก็คือสีฟ้า อันนั้นก็คือกลายเป็นรุ่น rare ไปเลย เพราะว่าเขาไม่ผลิตแล้ว
ใช่ อ่ะแล้วก็มาดูที่ไฟของคันนี้นะคะเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี Pixel Light ไฟนี้เขาจะเปิดปิดอัตโนมัติแล้วก็ปรับสูงต่ำอัตโนมัติเขาจะมีเซ็นเซอร์รอบคันแล้วก็กล้องรอบคันเลย
ใช่ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมีช่องใส่ของด้วย เดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันนิดนึงดีกว่า เวลาจะเปิดก็เหมือนเดิมเลยนะคะ สามารถเปิดได้ตรงที่แง่งหัวเข่าคนขับ อ่า นี่ Volvo เขาแบบงานละเอียด
อืม
เออ นี่สุดแขนอยู่นะ อันเนี้ยจากฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ลึกมาก สามารถวางแบบกระเป๋าก็ได้วางอาหารวางอะไรก็ได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพรมมาให้สามารถยกออกได้นะคะ เป็นอุปกรณ์ต่างๆเผื่อเหตุฉุกเฉินเนาะ
ส่วนที่ด้านซ้ายนะคะก็จะมีช่องที่เติมน้ำที่ปัดน้ำฝนด้วย
นี่กล้องหน้าเขาก็จะอยู่ตรงนี้เลยตรงโลโก้นะคะ แล้วก็ดีไซน์ข้างหน้าก็จะเป็นเรียบๆ อันนี้หลายคนตกหลุมรัก Volvo เพราะว่าดีไซน์ข้างหน้าตรงนี้เขาเลยเนาะ
ใช่
ล้ออันเนี้ยเขาจะเป็นดีไซน์แม็กรูปแบบใหม่ด้วยนะ ถ้าเป็นตัว XC สี่สิบ ตัวเดิมเนี่ยล้อเขาจะเป็นซี่เล็กๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยก็จะดูทันสมัยขึ้น ดูมีความแบบวัยรุ่นมากยิ่งขึ้น
ล้อจะมีขนาด สิบเก้า นิ้ว ส่วนยางจะเป็นของ Pirelli P Zero เลย
กระจกมองข้างนะคะก็จะมีไฟตรงนี้เนาะแล้วก็มีกล้องอยู่ด้านใต้ มี blind spot มาให้ มือจับประตูจะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถเลย อันนี้สามารถแตะปิดอย่างนี้หรือว่าจะกดเปิดแบบนี้ก็ได้ สอดมือเปิดได้เลย ชึก นี่ แล้วเสียงปิดประตูคันนี้คือพี่ชอบมาก เพราะว่ามันตึบ เห็นป่ะทุกคน เสียงแบบ
อืม
หนักแน่นสุดๆ ด้านข้างอันนี้นึง อันนี้ก็จะเขียนว่า Recharge นะคะ เป็นตัวที่แบบ Pure Electric ของเขาเนาะ ส่วนด้านหลังสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ นี่เลย ตรงนี้อันเล็กๆ ปกติถ้าเป็นตัว Twin Motor เขาจะมีเขียนตรงนี้ว่า Twin แต่อันนี้คำว่า Twin จะหายไป ตรงนี้ก็จะเป็นโล่งๆเลย เขียนว่า Recharge เฉยๆ ไฟท้ายก็จะเป็นดีไซน์เหมือนเดิมเลย ฝาท้ายก็เป็นเปิดไฟฟ้าเหมือนเดิม
ใช่คือถ้าไม่มองแม็กกับตัวอักษรตรงนี้ก็จะแทบไม่รู้เลยว่าเป็น single motor
ใช่ ข้างหลังคือยังคงความกว้างสไตล์ XC สี่สิบ นะคะ นี่ ข้างล่างสามารถใส่ของได้ แล้วเวลาพับเบาะมาก็คือแบบยาวมาก นี่พอพับแล้วก็คือเรียบของจริงคันนี้ไม่มีเนินอะไรสักนิดเดียวเลยเดี๋ยวเราลองนอนให้ดูดีกว่า
ถูกอ่าคือถ้ามีแบบว่าฟูกดีๆอ่ะได้เลยเนาะพี่ปังแต่อันนี้แบบถ้านอนเปล่าๆจะแข็งไปหน่อย
เอ้ย ใช่ หัวเลยด้วย
เออ
แต่คันนี้มันดีตรงที่เขามีซันรูฟมาให้ไงถ้าเราอยากนอนดูดาวแบบไม่ผ่านกระจกก็สามารถเปิดซันรูฟไปได้เลยใครสายแคมปิ้งหรือว่าวางของในรถเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือคันนี้ได้เลยแล้วเวลาจะปิดก็คือเป็นไฟฟ้าเหมือนกันหรือว่าเราจะใช้
อืม
kick sensor ก็ได้อะลองคันนี้ kick sensor ดีแบบเตะนิดเดียวก็ปิดเลยมาดูที่ชาร์จกันเขาจะอยู่ที่ล้อซ้ายหลังนะคะเป็น
ใช่
ซี ซี เอส Type ทู ความจุแบตน้อยกว่าตัว Twin Motor นิดนึงคันนี้อยู่ที่
ใช่ หกสิบหกกิโลวัตต์อาวส์นะคะ
ใช่แต่ว่าถ้าเป็น Twin Motor เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า กิโลวัตต์อาวชาร์จ เอ ซี รองรับกำลังไฟสูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ส่วน ดี ซี สองร้อย กิโลวัตต์อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนให้ไอพาดูข้างหน้าเลย
ไปครับมาเลยตามมาเลย มาดูภายในกันนะคะสิ่งที่เปลี่ยนไปของคันนี้เลยก็คือคอนโซลด้านหน้าคือแผงตรงเนี้ยเขาจะเหมือนของ C40 ก็คือจะมีความสะท้อนแสงตอนกลางคืนนิดนึงสวยมากพวงมาลัยเขาก็จะประมาณนี้นะคะมีโลโก้ Volvo ตรงกลางแล้วก็ด้านซ้ายนะคะจะปรับพวก Adaptive Cruise Control ด้านขวาจะเป็นพวก Entertainment ต่างๆการเลือกฟังก์ชันใช้หน้าจอเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆก้านซ้ายจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะส่วนก้านขวาจะเป็นที่ปัดน้ำฝนพวงมาลัยคันนี้นะคะจะยังเป็นแบบปรับ manual อยู่คือเราต้องกดนี้ปุ๊บอ่ะลงมาปุ๊บแล้วก็ปรับได้ทั้งหมดสี่ทิศทางก็คือขึ้นลงแล้วก็ข้างหน้าข้างหลังอย่างนี้คันนี้นะคะมี Memory Seat ทั้งหมดสองที่นั่งเบาะคนนั่งแล้วก็คนขับนะคะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเกียร์เขาจะอยู่ตรงนี้ทุกคนแล้วก็วางแก้วได้สองใบเดี๋ยวไอลองวางแก้วใบใหญ่ๆให้ดูนี่ ถือว่าทำขนาดมาดีนะวางได้พอดีเลยทุกคนอ่ะอันนี้สำหรับแก้วร้อนก็จะตื้นขึ้นมาหน่อยอันนี้อ่ะแก้วสูงๆก็วางอันนี้ถ้าเราไม่ได้วางแก้วนะคะก็สามารถเอากุญแจเสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยนี่ไอชอบ detail ตรงนี้มากแล้วก็ตรงนี้นะคะเขาจะมีแบบช่องไว้ใส่เหรียญหรือว่าเราจะทำเป็นถังขยะก็ได้เพราะว่าสามารถที่จะแบบยกถอดขึ้นไปแล้วก็ทิ้งขยะได้นี่ ตรงนี้วางของได้อีกนิดหน่อยไม่ได้ลึกมากนะคะแต่ค่อนข้างกว้างอยู่ตรงนี้นะคะเขาจะมี wireless charge หนึ่งที่นี่วางโทรศัพท์ได้เลยแล้วก็มี ยู เอส บี Type C สอง ช่องนะคะเวลาจะเชื่อม Apple CarPlay เนี่ยก็ต้องเสียบสายเอาเวลาเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะสามารถเพิ่มที่พวงมาลัยก็ได้หรือว่าจะมาหมุนตรงนี้ก็ได้เป็นแบบ manual ส่วนแอร์เขานะคะจะปรับทั้งอุณหภูมิแล้วก็แรงลมที่หน้าจอได้เลยเป็นแยกโซนอิสระซ้ายขวาเดี๋ยวไล่มาดูที่ด้านบนนะคะดูซิว่าที่บังแดดมีกระจกไหมอ่ามีกระจกแล้วก็มีไฟด้วยทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับเลยหลังคาคันนี้นะคะเป็นแบบ Panoramic Sunroof แล้วก็มีม่านบังแดดให้ด้วยเดี๋ยวไอลองปิดให้ดู นี่แค่สไลด์มือแบบเบาๆม่านเขาจะปิดแล้วทุกคน ถือว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าจะไม่ได้แบบทึบสนิทขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดซันรูฟให้ดูนะคะก็แค่สไลด์ไปอีกทีหนึ่ง อ๋อเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส เออ อ่ะเขาก็จะเปิดได้ประมาณครึ่งบานเราสามารถโผล่ตัวออกไปแบบถ่ายรูปเล่นได้รับลมชมวิวเวลาปิดก็สไลด์ทีนึง
มาลองนั่งข้างหลังกันนะคะ นี่อันนี้คือปังสูง ร้อยหกสิบ นะ อันนี้พื้นที่ legroom เหลือเยอะนะคะทั้งๆที่ข้างหน้าเนี่ยก็ขยับเบาะมาเยอะประมาณนึงเหมือนกัน headroom ก็เหลือโอเค ถ้าคนสูงกว่านี้ก็ยังนั่งได้อยู่นะ แบบอาจจะติดกว่านี้หน่อย แต่ว่าสำหรับปัง ร้อยหกสิบ เนี่ยคือนั่งสบายๆเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ของให้ทั้งสองเบาะแอร์ตรงกลางอันนี้ไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะคะ สามารถปรับทิศทางได้อย่างเดียว ก็เป็นสไตล์ Volvo เขาเหมือนกันนี่ ตรงนี้มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C สอง ช่องนะคะ แล้วก็มีไฟมาให้สองฝั่งนี่ อันนี้เป็นแบบ touch เปิดนะคะ ตรงกลางตรงเนี้ยเขายังมีเพลาเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนรุ่นใหม่ก็ยังมีอยู่ ถ้าใครจะนั่งตรงกลางอาจจะต้องแบบว่าอ้าขาออกไปหน่อยนะ แล้วก็นี่ที่วางแก้วมีมาให้สองใบนะคะ อันนี้ตรงกลางสามารถจริงๆถ้าแก้วเล็กๆอะเราสามารถวางแก้วร้อนได้อีกใบเลยนะ สำหรับการรีวิว Volvo XC40 Single Motor นะคะ วันนี้ก็คือรู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าการที่เราได้ขับ Volvo ในราคาไม่ถึง สอง ล้านเนี่ย อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบประทับใจมาก แล้วช่วงล่างอ่ะ ไม่ได้แตกต่างไปจากตัวที่เป็นตัวท็อปเลย แต่คันนี้คือแค่อัตราเร่งจะน้อยกว่านิดนึง แต่การใช้งานไม่ได้แตกต่างกันฟังก์ชันทุกอย่างก็เกือบจะเหมือนกันหมดเลย
ไอว่า single motor เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ถ้าใครเป็นแบบว่าสายครอบครัวสายแบกอะไรเงี้ยคือครบแล้ว
ใช่ หรือว่าใครเป็นสายท่องเที่ยวจะขับคันนี้ไปเที่ยวใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในเมืองหรือว่าจะออกไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็คือสะดวกใช้ได้ในทุกสถานการณ์จริงๆคันนี้ความปลอดภัยก็ให้มาแบบครบครันเลย ถ้าใครเล็งคันนี้ไว้ก็แนะนำว่าให้ลองไปหา test drive กันดูเนาะสีจริงคันนี้ก็คือสวยมากเป็นสีฟ้าแบบน่ารักสุดๆ
ใช่ อย่าลืมไปแอบดูตอนกลางคืนสวยมาก
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย